สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะวันนี้วันสงกรานต์ครับก็ถ้าเกิดใครเดินทางไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะส่วนใครที่จะออกไปเล่นน้ำหรือไปอะไรครับก็สนุกแค่พอควรนะเพราะว่า ถ้าเกิดเกินเลยไปปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะงั้นให้แบบทำอะไรก็ให้อยู่ในความปลอดภัยไว้ก่อนนะก็ส่วนใครที่ไม่ได้ออกไปไหนครับก็นั่งดูคลิปเล่นคอมอะไรแก้เบื่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่าจริงๆมันก็ ถ้าเกิดผ่านช่วงที่เล่นน้ำมาแล้วเงี้ยพอเราไม่ได้เล่นน้ำปุ๊บมันก็ไม่ได้มีอะไรปะเล่นน้ำกลายเป็นว่าเป็นปัญหาสำคัญในการใช้ชีวิตทุกวันนี้เลยนะส่วนตัวก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่แต่บ้านนะเพราะออกไปปุ๊บมันก็เสี่ยงแค่ต้องมานั่งทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ก็วุ่นวายนะเพราะงั้นอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่านะก็ตรงนี้ตอนนี้ทอยเหรียญแพ้นะครับเริ่มหลังนะมือแรกครับมีเป็นแม็กซี่กับล็อกเบิร์ดครับไอ้คู่นี้อย่างที่บอกประจำนะมันชอบขึ้นมาพร้อมกันนะไม่รู้เป็นโรคอะไรของมันนะแต่ว่ายังดีครับมีตัวเปิดครับเป็นพามิล่านะแล้วก็มีเป็นชีด้วยก็ช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จครับตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหย บูอายนะเริ่มหลังครับแล้วโดนเป็นเอ็กโซเดียครับก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะ deck เรามันก็ต้องเล่นเวทใช่ไหมเพราะต้องแปะ field ครับแล้วก็ต้องปูบอร์ดประมาณหนึ่งด้วยถ้าเกิดเราเล่นตุ๊บตับตุ๊บตับปุ๊บเนี่ยแล้วโดนแบบไอ้นี่ขึ้นมาก็เลยเดือดร้อนนะแบบระเบิดบอร์ดอะไรเงี้ยไม่เหลือซากนะก็ตรงนี้ก็เป็นบูอายครับทำอะไรไม่ได้ครับเพราะ hand trap ไม่ดีมากพอนะ จะเป็นกุญแจครับ ตรงนี้ครับจริงๆอ่ะเราจะปาล็อกเบิร์ดไปเลยก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าปาล็อกเบิร์ดปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายเลยใช่ไหมล่ะเพราะงั้นตรงนี้เรารอให้เขาเล่นปุ๊บแล้วเราปาแม็กซีดีกว่านะถ้าเกิดแม็กซีไม่ดีโซฟค่อยปาล็อกเบิร์ดจังหวะที่2น่าจะยังพอได้อยู่ เพราะเราต้องหาคนมาช่วยครับมาหาใครสักคนมาช่วยเคลียร์เอ็กโซเดียนะอย่างน้อยถ้าได้อิมเปอร์มาอย่างเงี้ยน่าจะพอได้อยู่ คนป่าครับโชว์กุญแจสเปรย์ครับเราใช้แม็กซีครับโยนเลยนะหาของมาช่วยก่อน เพราะตอนนี้ครับเข้ามีไม่พอนะ ดีโซครับ ขึ้นมาตัวหนึ่ง เวโลครับน่าจะเล่นต่อยาวๆนะ โอ้ทูเดียนะทูเดียก็ น่าจะลำบากมันนึงเพราะถ้าเกิดเราเล่นปุ๊บเนี่ยแล้วเราล่อไอ้ใบระเบิดบอร์ดได้ครับไอ้ไม้2น่าจะไม่พอละตรงนี้ฝั่งข้ามไม่เล่นแล้วครับไปต่อนะครับเป็นกุญแจเลย โชว์5ชิ้นครับ สุดท้ายอยู่บนมือนะมีแขนด้วยแล้วก็อะไรไม่รู้3ใบ ไม่ใช่สีมีโล่ใบหนึ่งและอะไรไม่รู้2ใบ เป็นเอ็กโซเดียครับ แล้วก็ผ่านเลยนะ end phase ครับเอ็กโซเดียเอาเป็นไอ้นี่ ใบระเบิดบอร์ดใช่เอามาเซตไว้แล้วก็ผ่านเลยเข้า turn ครับโอ้นี่จั่วไม่ช่วยเลยนะก็เดี๋ยวจั่วครับ อันนี้ได้อิมเปอร์มาครับอิมเปอร์ก็พอได้นะจริงๆอ่ะเอาแค่ลูบิเลียนอ่ะน่าจะพอได้นะเพราะลูบิเลียนมันทิ้งใช่แล้วก็รีบเป็นแมกนามัสมาเนี้ยแมกนามัสตีใส่คนป่าใช่แล้วก็ส่งเอ็กโซเดียลงหลุมน่าจะพอได้นะเพราะมันไม่ถูกทำร้ายเฉยครับไม่ได้การส่งนะ ตรงนี้เราก็ไปต่อครับเรื่อยๆเลยตรงนี้ได้อิมเปอร์มาครับเราก็ใช้อิมเปอร์ครับใบเอ็กโซเดียไปเลยเพื่อความมั่นใจนะเพราะเดี๋ยวเราเล่นเวทใช่ ก็มาครับได้เกตอยู่แล้วครับ Resolve เลย แต่เหมือนมันจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ครับเขาจะไม่ negate กันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนพัดใช่ไหมแล้วยังกับดักยังใช้ได้อยู่ดีนะตอนนี้ฝั่งข้าม negate แล้วก็แล้วไปนะ ที่เหลือแค่ใบระเบิดบอร์ดครับเราใช้เป็นลูบิเลียนครับทิ้งเลย search ครับเป็นดุยซวม แล้วก็ดุยซวมครับตรงนี้ฝั่งข้ามมีเป็นบูอายนะเราก็รีมูฟบูอายทิ้งไปเลยครับเพราะว่าเอฟเฟกจะได้ใช้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเอฟเฟกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ครับอยู่ในหลุมนะแล้วก็ใช้กุญแจสำเร็จแล้วเราลงมอนใหญ่เนี่ยมันจะ special และส่งได้อะไรอย่างนี้เพราะงั้นเรารีมูฟทิ้งไปเลย ลงครับ แล้วก็ขึ้นเป็นลูบิเลียครับ ทีนี้เราก็จะใช้เฟกของดุยซวมครับส่งเอ็กโซเดียนะมันจะกลายเป็นบังคับให้เขาใช้ด้วยและตรงนี้เรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับพอเขาใช้กับดักปุ๊บใช่แล้วเราส่งเอ็กโซเดียเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยได้ไป combo ของเรายาวๆนะ ดุยซวมครับส่งเลยแล้วก็ ไฟออฟเลครับระเบิดบอร์ด resolve ตรงนี้เราก็ไม่เสียหายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตามแผนเดิมเนี้ยเราโดยซัวมาพุ่งเข้าไปปุ๊บใช่เราจะเสีย battle phase ครับเพราะงั้นตรงนี้เรามีของครบครับเรา set board ใหญ่ครับแล้วค่อยตีทีเดียวจบๆดีกว่า เฮ้ยทางสะดวกครับเราลงพามิล่าครับ search field run ต่อครับยาวๆแปะ field เลย field ครับทิ้งมือเลยครับทิ้งทูเดียนะ เอาไปทูเดียแปะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็อย่างว่าครับทีฝั่งข้ามได้เปรียบปุ๊บเราก็นั่งรอใช่ไหมเพราะเรายังพอสู้ได้พอเรา run ปุ๊บฝั่งข้ามสู้ไม่ได้แล้วเขาก็จะยอมออกอะไรประมาณนี้แหละก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดู rear ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น rear ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น45ใบนะก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนะหมอมี Super Fusion 3ใบก็ main deck ครับใบแรกครับเป็นเอ็กโซเดียนะ5ชิ้นครับแล้วก็เป็นล็อกเบิร์ดแม็กซี่มีขี้มุกมืดด้วยเอาไว้เล่นไอ้นี่ใช่ไหมมิเลเนียมไอ้แซคคิไฟ แล้วก็เป็นอูราลาครับวาราชิแล้วก็ไอ้นี่แมลงมาโคคอสมอสใช่ไหม สมัยนี้ก็น่าจะเก่งนะเพราะว่ามันมีพวกใบที่สเปรย์จากเวทเยอะใช่ปะล่ะ แล้วก็โล่ครับโล่3โกเลม2คนป่าบูอายกุญแจฟิลซูเปอร์ฟิวชั่น ชี้นิ้วชี้ดาบครับแล้วก็เป็นออเบรีเอทครับอันนี้เป็นอิมเปอร์2ใบ เวทไอ้กับดักระเบิดบอร์ดนะแล้วก็เป็นแองเจิลเซจูครับเอ็กต้าก็เป็นไอ้แซคคิไฟครับ อันนี้เป็นไอ้มัดดากอนใช่ไหมเอาไว้ในซูเปอร์ฟิวชั่นนะไอ้นี่เป็นนก แล้วก็เป็นสตาร์วีนอมอันนี้เป็นพีเดแพน นี่คือใครไอ้ก็ตัวเก่าปะเป็นพวกแสงมืดนะเอ็กโซเดียครับไทฟอนอันนี้เป็นตัวลิงครับไนท์แมร์ฟินิกมาสเคลาน่าลิตเติ้ลไนท์ คนนี้คือใครเนี่ย เอฟเฟกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้หรือว่าการ์ด monster ที่การ์ดใบนี้ชี้อยู่ทำ battle damage ใส่ฝั่งข้ามอ๋อก็คือเพิ่ม life เพิ่ม life ให้พวกเอ็กโซเดียแต่ว่ามันก็ดูแบบไร้สาระใช่ป่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีผู้เล่นได้เพิ่ม life point ในช่วง damage step ก็ได้นะสามารถ เขาก็หัก1,000เอาแปลกดีเนาะเอฟเฟก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะประมาณไหนแล้วก็กระต่ายครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเอ็กโซเดียนะมันก็เป็น engine ที่เล่นง่ายๆใช่ไหมล่ะเพราะเมื่อตะกี้ครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีเป็นลูเบเลียนเนี่ยอาจจะสู้ลำบากกว่านี้เยอะเลยนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตอนนี้ได้เริ่มก่อนนะครับ มือแรกก็พอได้นะ มี field ครับ แล้วก็มีเป็นโอ๊ตด้วย ถ้าเกิดเราตรงนี้เราเล่นได้2ทางค่ะเล่น field หรือเล่นโอ๊ตก็ได้ ถ้าเกิด field พลาดปุ๊บโอ๊ตก็ยังพอไปต่อได้บ้างครับ แล้วก็มีเป็นอิมเปอร์กับฟาแรงครับสองใบนี้ก็น่าจะพอขัดได้เรื่อยๆครับสองขัดนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับแปะ field เลย แล้วก็เฟก field ทิ้งมือครับ field ซ้ำทิ้ง field นะ พอพวกนี้ยังเก็บไว้เล่นต่อได้ เอาเป็นพามิล่าครับ แล้วเดี๋ยวพามิล่าสเปรย์ขึ้นไป ตรงนี้ไม่มี chain นะครับ น่าจะไหลๆนะ ตรงนี้ก็เป็นพามิล่าครับ search ไปทูเดีย ทีนี้ run ครับสุด combo นะ ทูเดียครับ เป็นกากอย กากอยดัน แล้วก็ปรับดาวด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นเป็น8ดาวก่อน synchro ออกเป็นพามิล่าไพมัส แล้วก็ไพมัสครับ search นะ ก็ search โอ๊ตขึ้นมา เอามาถือไว้เยอะๆแหละ แล้วก็ chain 2ครับ ปิดด้วยกากอยนะครับ ก็กันตัวอุระละ แต่ว่ามาขาดนี้ถ้ามันจะโดนมันก็คงโดนไปแล้วแหละ resolve เลย ที่เราก็ไปต่อครับ โอ๊ต2ใบ แล้วก็ใช้โอ๊ตครับ เล่นเป็นอาร์ที่ครับ อาร์ที่สเปรย์ แล้วก็มีเป็น centurion กับไอเอเบมานะ ก็จัวหนึ่ง โอ้จัวตัวซ้ำๆนะ ถ้าจัว hand trap มาใส่คนนะ น่าจะดีกว่านี้ ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อนะ synchro เอาเป็นออซิล่าครับ เอฟเฟกเลย search เป็น Wake Up ครับ แล้วก็ใช้ ถ้าโทเค็น เอาเป็น 4 ดาวนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะรีมูฟจ้ะ แล้วก็โมฟาแรงฟาแรงรีมูฟชุบเป็นไพมัสครับ เป็น tuner 8 ดาวครับ synchro คู่นี้ขึ้นคิมสันดากอน รีมูฟครับชุบเลย แล้วก็ synchro ต่อครับ เป็นคิมสันดากอน แล้วก็เอฟเฟกครับ chain 1 search นะ แล้วก็ chain 2แปลงร่าง resolve เป็นเบเซอร์ แล้วก็คิมสันครับ search เป็น Synchro Rumble ครับ เอาไว้เล่นตาหน้านะ เพราะตานี้มันไม่พอละ เซต3ใบครับ เซตเป็นฟาแรงนะครับ เผื่อได้ใช้นะ แล้วก็โอครับ โอเป็นเวทเร็วครับ มันจะสามารถสเปรย์เพื่อนออกมาได้ เอาแบบมารับ damage นิดหน่อยครับ แล้วก็เป็นอิมเปอร์เนาะ ไม่สเปรย์สิ โอมันจะเอาแปะข้างหลังได้นะเลยอาจจะเล่นต่อได้บ้าง แล้วก็เอฟเฟกครับ ออกซิล่าครับ เอาอาร์ที่แปะนะ เดี๋ยวอาร์ที่สเปรย์ปุ๊บจะได้ตัวหนึ่งด้วย เคยฝากครับเม็ดหนึ่ง โอ้ droplet นะ โอทีโอเทนไป เอาเรื่องสุดๆนะ ตรงนี้ก็ถือว่ายังพอได้นะ เพราะเรายังเหลือคู่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เราขึ้นไปเบเซอร์เบอร์2ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวคู่นี้มันจะโดน negate นะ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องรอดู ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า อาที่ครับสเปรย์แล้วก็ทูเดียครับสเปรย์ resolve ปรับดาวนะ เดี๋ยว synchro ครับ ขึ้นคิมสัน จัวก่อน จัว chain 1ครับ field chain 2 synchro resolve ออกเป็น Crimson Dragon แล้วก็ตัวหนึ่งอันนี้ตัวช่วยมาละเป็นเวลเลอร์ครับเพราะฝั่งข้ามถ้าเกิดเป็น Tenpai เงี้ย ถ้าเกิดไม่ได้เปิดด้วย field อ่ะเวลเลอร์ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้เป็นเบเซอร์ครับเบอร์2โหย อย่างนี้เป็นคู่กันนะเป็น Tenpai กับ Sky ครับคู่มันกลายเป็น deck อย่างนี้ไปตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าตรงนี้น่าจะแปลกนะถ้าเกิดเป็น list เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่เหลือที่ให้ใส่ hand trap ป่ะน่าจะใส่เป็นแบบเวทมาบึ้มๆนะ ตัวนี้เป็น after burner ครับทำลายข้างหน้า1ตัวใช่ไหมแล้วก็เอาตัวเวทไม่พอนะได้ทำลายแค่ใบเดียว โอ้เขาจะเป็นเบเซอร์ตัวใหม่ครับก็มาครับ negate นะช่วยไม่ได้ครับแล้วก็ negate ทิ้งไป รีโซครับ ไปต่อครับโหพัดนะ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ป่ะใครจะรู้นะเพราะถ้าเกิดเมื่อกี้เราปล่อยให้แบบเบเซอร์โดนระเบิดทิ้งไปเงี้ยเขาก็จะอ๋อใช้ได้อยู่ดีนะเพราะเราใช้เอฟเฟกต์มอนไปแล้วเพราะงั้นตรงนี้น่าจะดีละ พัดครับ ตัว2ก็เป็น OTK นะน่าจะหาของต่อเป็นคู่ใบเคลียร์บอร์ดอะไรอย่างนี้ ไอ้กาบตีนจั่วครับเพิ่มไร1,000นะ โอ้บูโฮนะ ไม่รู้ว่าถืออยู่แล้วหรือว่าจั่วได้ก็ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้ช่วยไม่ได้ครับเราใช้เป็นโอ๊ตครับเอามาแปะข้างหลังนะให้มันระเบิดไปหมดเลยใช้ไปเถอะ รีโซครับ แปลงตัวเป็นทูเดีย แล้วก็บูโฮครับเผื่อ end phase นะถ้ามันยังอยู่ครับเราจะสามารถช่วยได้ตัวนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เอฟเฟกครับเทคลับของพามิล่าไพมาครับถ้าเกิดการ์ดไอ Centurion ที่หงายหน้าอยู่ของเราครับออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้ามในขณะที่การ์ดไปที่หลุมสามารถ special ขึ้นมาได้ครับและถ้าเกิด special ท่านี้ไม่ถูกทำลายจาก battle นะ ก็เอามานอนรับ Tenpai ครับยาวๆนะแล้วตรงนี้ฝั่งข้ามใช้เป็น Engage นะไอหมอนี่มือเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ได้จั่วด้วยไหมเนี่ย เอาได้จั่วนะเวทเยอะแล้วก็คือ search ครับ search เป็นฮอนเน็ตนะฮอนเน็ตก็สร้างโทเค็นได้ใช่ไหมแล้วก็จั่วหนึ่ง อันนี้เป็น Lightning Storm ครับไม่รู้เพื่ออะไรนะน่าจะไม่ได้อ่านเทคครับแต่ว่าก็ตามสูตรของผู้เล่น Tenpai เนี่ยเขาไม่ค่อยรู้เทคอะไรพวกนี้อยู่แล้วมาบอกว่าทำลายเวทกับดักทุกใบใช่แต่ว่าเอฟเฟกของไอตัว field ครับถ้าเกิดมี monster Centurion อยู่บนสนามครับจะไม่ถูกทำลายนะเพราะงั้นก็ไม่สำคัญอยู่แล้ว แล้วฝั่งข้ามไปต่อครับเป็น Hornet ครับ สร้างโทเค็น แล้วขึ้นต่อไปคาการีครับอาทีนี้จะลำบากแล้วเพราะเดี๋ยวคาการีอ่ะมันจะเก็บ engage ใช่แล้วใช้ engage จะได้ search 1แล้วก็จั่ว1ครับซึ่งตรงนี้แย่มากๆนะและฝั่งข้ามเหลือมือสุดท้ายด้วยครับก็ต้องวัดดวงแล้วแหละว่า ฝั่งข้ามจะเป็น Tenpai หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Tenpai ก็จริงเนี่ยแล้วเราเก็บไว้รอ Tenpai มันก็ลำบากครับเพราะบอร์ดเราจะเสียตั้งแต่ไอคาการี search เป็นไอนี่ไปละเพราะถ้าเกิดเขา search เป็นไอตะขอเสื้อในอ่ะเขาจะยึดไปได้ตัวนี้ใช่แล้วบอร์ดเราจะโล่งครับถ้าเกิดไอ้โดนยึดไปปุ๊บไม่มีคนรับ damage แล้วนะ โดยฝั่งข้ามจะเก็บครับเรามีเวลเลอร์ครับเราปาเลย ก็อะไรโดนก็ช่างหัวมาแล้วกันทีหลัง resolve เลย แล้วก็ตามสูตรครับโหไพด้านะไอหมอนี่นี่มันทิ้งไปแล้วตัวเลยนะแล้วก็ยังโจทย์ขึ้นมาอีกใบหนึ่งอ่ะโหพัดนี่มันสุดยอดเลยนะ ทีนี้ก็ต้องรอดูครับว่าฝั่งข้ามจะปั้น damage ให้มันพอหรือเปล่านะ แล้วต้องดูว่าเขาจะเคลียร์ไอหมอนี่ยังไงด้วย เสิร์ฟเป็นไคเมนแล้วก็ battle ครับตีเลย ตีเสร็จปุ๊บเปิดไคเมน เสิร์ฟเป็นชุนด้า ชุนด้าสเปรย์นะแล้วก็ชุนด้าครับสเปรย์เพื่อนได้ตัวหนึ่ง ก็เป็นฟาด้า อันนี้ก็ตีครับยับยับนะ ก็ตีแบบทำรอบแหละให้ครบ3รอบใช่ไหมจะได้เล่นต่อได้แล้วก็เอฟเฟกของชุนด้าครับสั่ง synchro ออกเป็นไบเดน แล้วก็ไบเดนนี่ได้ชุบใช่ไหมก็ได้ชุบเป็นฟาด้าป่ะพอฟาด้าเคลื่อนปุ๊บก็ชุบไอชุนด้าขึ้นมาซ้ำต่ออีกทีหนึ่ง ชุบครับ เป็นชุนด้าแล้วก็ชุนด้า synchro เลย อาทีนี้เขาขึ้นเป็นเบดดากอนครับเบดดากอนนี่มันจะได้ทำลายการ์ด1ใบนะตรงนี้ถือว่าฝั่งข้ามก็ทำการบ้านมาดีประมาณนึงนะเพราะว่าไอคนนี้ครับมันจะไม่ถูกทำลายจาก battle อย่างเดียวครับแต่ว่ายังถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์การ์ดอยู่ดีเนาะ เขาเลือกจะระเบิดทิ้งไปครับแต่ว่าช่างมันครับเราเตรียมของไว้แล้วนะเรามีเป็นฟาแรงครับเดี๋ยวพอฝั่งข้ามทำท่าจะตีปุ๊บเรารีมูฟฟาแรงชุบไอตัวไพมัสครับขึ้นมานอนรับ damage ซ้ำอีกทีนะ รีมูฟเลย ชุบขึ้นมา รีโซครับ แล้วก็ synchro ครับเป็นไอตัวทานเซนเดนนะตัวใหญ่ครับไอเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปัญหานะถ้าเกิดเราแบบไม่ได้โดน droplet ตั้งแต่แรกครับเพราะว่าเบเซอร์เราจะ 4,000 ใช่ยังไงเบเซอร์เราใหญ่กว่าครับเขาตีไม่เข้านะแต่พอโดน droplet ปุ๊บเนี่ยและไอ้นี่ลงมาครับมันจะเปลี่ยนมอนเราไปตั้งตีทุกตัวครับทำให้มันลำบากนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับมันจะมีตั้งตีใช่แล้วถ้าเกิดมาโดนตีปุ๊บมันก็จะถูกทำลายฟรีๆใช่เพราะว่าตรงนี้เราใช้เฟกเบเซอร์ครับรีมูฟตัวเองทิ้งไปก่อนเลยครับไม่ได้ negate ช่างหัวมันนะเพราะเดี๋ยวตอนจบ turn มันจะสเปรย์กลับมา เพราะยังไงเขาไม่มีทำลายการแล้วครับไอคนนี้ไม่ถูกทำลาย battle ครับตีมาน่าจะพอได้เพราะเราได้ life point ฝั่งข้ามมาอีก1,000ด้วย ตั้งตีครับ แล้วก็ไบเดนสเปรย์ ก็ตีหมดครับเราก็รับไปนะเพราะว่าไม่ถูกลายอยู่แล้ว สบายสบายชิวๆอาทีนี้เอสเวครับเรากลับมาครับเอาคืนบ้างนะ อาทีกลับมาครับแบบ full power นะเพราะว่าไอตัวพวกนี้ครับมันไม่มีทางสู้เบเซอร์ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราเบเซอร์ปุ๊บบิดตีก็จบละแล้วฝั่งข้ามโจใบเดียวครับเรามี2 negate ที่แบบเข้มๆนะและขอพร้อมเล่นต่อตาหน้าครับบึ้มบั้มนะยังไงก็สบายๆ เข้าเลยครับโจดีกว่า โหชี้นิ้วนะ ตั้งตีครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาเล่น deck ที่แบบเป็นมอนใหญ่เงี้ยมันก็พอจะช่วยได้บ้างนะ และก็ไอเทคการทำลายของไพมัสนี่มันได้ใช้กว่าที่คิดเยอะนะ ตอนแรกกะว่าแบบเป็นเทคแถมแบบปัญญาอ่อนนะแบบไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่พอเอาเข้าจริงแบบเวลาจวนตัว มันก็พอจะช่วยได้บ้างแหละ ก็ประมาณนี้ครับผมจะไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันกลายเป็น deck อย่างนี้ไปได้ยังไงเนาะเพราะว่า ฝั่ง Sky มันก็ไม่น่าใช่แบบนี้ป่ะฝั่ง Sky จะเล่นแบบนี้แต่ว่าฝั่ง Tenpai มันก็พอรวมๆปุ๊บ deck แบบนี้มัน work จริงๆใช่ไหมโดยที่ไม่ใส่ hand trap เลยแล้วเน้นเริ่มหลังอย่างเดียวแล้วใส่พวกใบเคลียร์อย่างเงี้ยมันก็ แต่ว่ามีเป็น Ultimate Slayer ก็พอจะเคลียร์ได้ป่ะ Ultimate Slayer แล้วก็เป็น Droplet แล้วก็ค่อยๆ OTK เอาน่าจะได้อยู่ละมั้ง อ๋อเขาไม่ได้ใส่ฝั่ง OTK ของ พวก Sky ด้วยเนาะก็ แปลกดีป่ะเพราะว่าปกติถ้าเล่น Sky OTK มันต้องใส่พวกตัวแก๊งไว้ด้วยป่ะแล้วก็เล่นเป็นไอ เวทใบใหญ่ใบใหญ่อะชื่ออะไรนะจำไม่ได้แฮะใบที่แบบสเปรย์เพื่อมาอะไรเงี้ยก็แปลกดีนะน่าจะอยากเล่น Tenpai อย่างเดียวครับ main deck เป็น Tenpai ครับไพด้าฟาด้าเกนโลคุแล้วก็เป็นชุดด้าครับ แล้วก็ใบเคลียร์บอร์ดนะแบ็คโฮทันเดอร์โบฮาปี้บูโฮอันนี้เป็นกาบตีนจั่วนะแล้วก็เป็นเอ็นเก3ใบ อันนี้เป็น Afterburner ครับระเบิดมอนข้างหน้าแล้วก็ Lightning Storm 2ใบ มีเป็นพัดเก่าครับ3เลย Ultimate Slayer 3นะแพงมากๆแล้วเด็กเนี้ยเอาเรื่องสุดๆนะ แล้วก็เป็นพัดใหม่ครับ แล้วก็เป็นไอฟิลของ Tenpai นะชี้นิ้วแล้วก็ฮอนเน็ตไอตะขอสไนนะแล้วก็ Shark Cannon ไอนี่สมัยนี้เก่งนะก็ move หลุมฝาข้าวใช่ไหมแล้วถ้ามีเวทกระดัก3ใบครับสเปซขึ้นบอร์ดเราเลยเนาะ แล้วก็เป็น Droplet ครับ3ใบ ไคเมนเอ็กต้าก็ นอกจากตัว synchro คิดว่าน่าจะใส่เอามาให้มันครบๆครับเอามาใช้ Ultimate Slayer มากกว่าเนาะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ deck ไอ Tenpai แล้วกันนะไม่น่าใช่ Sky หรอกก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ